สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะยัง
บ สวัสดีค่ะยังมาเบล พบกันอีกแล้วกับรายการน้องมาเบลท่องยุทธภพ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางวันที่หนึ่งวันแรกกำลังไปครับทริปนี้เป็นทริปมาเบลท่องยุทธภพเลยเด้อ ก็เราจะไปเที่ยวกางเต็นท์กันสี่ สี่คืน แล้วอีกสองคืนก็นอนโรงแรมรีสอร์ทไปที่จังหวัดเลยครับ ก็จะไปที่ อุทยานภูเรือกับภูสวนทรายครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกับทริปแคมปิ้งยาวๆทริปนี้จะเป็นยังไงจะสนุกยังไงบ้าง ตามไปชมกันครับ ลพบุรีทุ่งทานตะวันสามร้อยเมตร ไม่แวะหรอกแดดร้อน นี่เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลย แล้วดูไอ้ตูดทำอะไร
นั่งคาซีทไง
ฮะไอ้ตูดเออไม่ต้องเลย
ตูนทำอะไรแกล้งป๊าป๊าเหรอ
อ๋อไอ้ตูดทำอะไรเนี่ยไอ้ตูดนั่งดีๆ
ตูนนั่งดีๆเดี๋ยว
เดี๋ยวรถเบรกหล่นลงไปเลย
มา
เกือบจะบ่ายสามแล้วนี่เพิ่งจะเข้าเขตเพชรบูรณ์ใช่ไหมต้อนรับสู่เพชรบูรณ์ไปไหนมาเบลหืม
งงเพิ่งตื่น
นี่มาไล่กำนันจุนครับ แวะซื้อของฝากตั้งแต่วันแรกเลย เพราะว่าเดี๋ยวขากลับเราจะไม่ผ่านทางนี้แล้ว ก็เลยซื้อก่อนเลยตั้งแต่วันแรก มาเพชรบูรณ์ก็ต้องแวะทุกรอบครับ ไปเดี๋ยวไปซื้อของฝากนิดหน่อยปลาส้มของแซ่บของมาม่าแล้วกี่กล่อง ฮะ เวอร์เวอร์รถเต็ม ถึงเพชรบูรณ์แล้ว นี่อยู่ตัวเมืองเพชรบูรณ์ครับ แวะโลตัสมา ซื้อเสบียงก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าแคมป์ คืนนี้ยังไม่เข้าแคมป์นะ คืนนี้นอนรีสอร์ทก่อน แต่ว่าซื้อไว้ก่อนเลย ไป แวะโลตัสครับ ซื้อเสบียงจ้าเอ๋ได้เสบียงแล้วนี่มาเบลเป็นกองเสบียงเฮ้ยอย่าเหยียบไม่เอา นี่ได้เป็นข้าวกล่องมารอบนี้เราไม่ทำกับข้าวเป็นข้าวกล่องแล้วก็อุ่นกินได้เลย ไปได้เสบียงครบแล้วแวะโลตัสซื้อเป็นข้าวกล่อง รอบนี้กะว่าจะไม่ทำกับข้าวก็เลยซื้อเป็นข้าวกล่อง แล้วเดี๋ยวอุ่นก็ไปรวนๆในกระทะเอาได้กินเลยไม่ต้องทำ เดี๋ยวนี้อุทยานเขาก็ไม่ค่อยให้ทำด้วยเอาเด็กมาก็ยุ่งเอาสะดวกไว้ก่อนเน้น
ยุ่งไหม
เน้นเที่ยวไป
ยุ่งไหมใครยุ่ง
เดี๋ยวคืนนี้นอนรีสอร์ทกันครับเข้ารีสอร์ทเดี๋ยวพาไปดู รีสอร์ทสุดไฮโซหรูหรา ในราคาห้าร้อยแปดสิบบาท นี่ครับ เฟื่องฟ้าลิส ดูดีนะนี่ มาถึงรีสอร์ทแล้วครับเฟื่องฟ้าลิสก็ค่ำหน่อยหก ห้าโมงครึ่งเกือบเกือบหกมือหกโมงก็ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วผิดแผนไปนิดนึง รถติดเยอะครับตอนแรกกะว่าจะมาถึงเพชรบูรณ์ประมาณ สี่โมงแล้วจะไป เดินเล่นที่เขื่อนอ่างเก็บน้ำแต่ว่ามันมืดก็เลยเข้าที่พักเลย เบลก็เล่นสนุก รีสอร์ทนี้ก็โอเคครับคืนละไม่แพงใหม่แล้วก็มีบริเวณให้มาเบลเดินเล่นเยอะเลยเป็นสนามหญ้า ช่วงนี้เขาก็ตกแต่งเป็นนี่คริสต์มาส อ่ะนั่ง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 อ่ะป๊าป๊านั่งนั่งแล้ว แล้วมาเบลนั่งนั่งไหม นั่งป่ะมาเบลอ่ะอ่ะนั่งนั่งเดี๋ยวป๊าป๊าพาขึ้นไหนดูซิห้องพัก ห้าร้อยแปดสิบบาทนี่มีเตียงเสริมด้วยมาเบลนอนตรงนี้นะ นอนตรงนี้เลยนะเออจองไว้เลยมาเบลอ่ะ ก็ ห้องพื้นที่โอเคครับค่อนข้างกว้าง นี้เป็นห้องน้ำมีตู้เย็นให้ ไหนดูห้องน้ำหน่อย ก็มาตรฐานครับโรงแรมทั่วไปแต่ เทียบความใหม่กับราคาถือว่าดีมาก โอเคเดี๋ยวกินข้าวพักผ่อนกันครับ มาเบลนอนนอนก่อนแล้วยังไม่ทันกินข้าวเลย นอนนอนแล้วเหรอ หกโมงเย็นครับถึงที่พักก็เมื่อกี้แวะโลตัสก็ซื้อกับข้าวง่ายๆมากินซื้อพิซซ่าเซตเล็กมามาเบลก็ กินข้าวเอามาจากบ้านข้าวผัดแซลมอน ซนสนุกวิ่งเล่นทำข้าวหกเมื่อกี้ ปีนโซฟาปีนเตียงอ่ะสนุกใหญ่เลยห้องกว้าง ฮะเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อน สวัสดีเช้าวันที่สองของทริป นี่มาเบลตื่นมากินก่อนใครเลย โจ๊กเด็ก เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวค่อยออกไปกินร้านโจ๊กเล็งไว้ละแถวนี้ มื้อเช้าครับอยากกินโจ๊กร้อนๆเดี๋ยวไปกินร้านโจ๊กส่วนมาเบลกินโจ๊กสำเร็จรูปรอก่อน เดี๋ยวเลยเวลาเยอะ เก็บของเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ออกแล้ววันนี้จะขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกัน ออกจากโรงแรมแล้วครับเดี๋ยวไปแวะกินโจ๊กแป๊บหนึ่งตรงนี้ทางผ่านใกล้ๆแปดโมงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวแวะไปกินโจ๊กก่อน ครับได้แล้วโจ๊กกับต้มเลือดหมูครับนี่ร้านนี้คนรอเต็มเลยโอเคเดี๋ยวกินก่อนครับจะได้รีบไปจองที่กางเต็นท์วิวแจ่มๆเสบียงเพิ่มครับนี่พวกข้าวกล่องอัดแน่นๆเต็มกระติกเลย ก็มีน้ำอัดลมนิดหน่อยโอเคครับเสบียงได้ครบแล้วเดี๋ยวเราขึ้นภูกันแล้ว นี้อยู่หล่มสักครับกำลังมุ่งหน้าไปด่านซ้าย นี้ภูเขาด่านซ้ายครับเข้าเขตจังหวัดเลยแล้ว สี่สิบโลถึงภูเรือ ทะเลภูเขาแถวนี้ทางมีแต่เขา ดูลูกลิงหลับ เกาะเป็นลิงเลย ฉลองลุงจะขึ้นหลักแสนแล้วตอนนี้เก้าเก้าเก้าแปดแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวขึ้นหลักแสน นี่ขึ้นหลักแสนบนทางอย่างนี้เลย ขึ้นดอยขึ้นเขาครบแสนกิโล เรียบร้อยแน่ลุงขึ้นหลักแสนแล้วบนเส้นทางภูเขาเลย เพราะลุงเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เกิดมาเพื่อวิ่งบนเขา จุดพลุตุ่มตำตุ่มตำตุ่มตำ ฉลองฉลอง นี่มาเบลตื่นแล้วใช่ไหม ใกล้ถึงแล้วครับภูเรืออีกสิบเจ็ดโลแป๊บเดียว เดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ก่อนจะได้ จองทำเลแจ่มๆ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง ขึ้นไปหากางเต็นท์ก็น่าจะประมาณเที่ยงบ่ายโมงพอดีครับ ทางขึ้นอุทยานภูเรือแต่เดี๋ยวเราเลยไปก่อนไปกินข้าวก่อนครับภูเรือโภชนาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยวนมาเข้าทางนี้ อุทยานแห่งชาติภูเรือนี่อยู่ทางนี้เลย ไปกินข้าวก่อนหิวแล้วครับ ครับแล้วกินข้าวเที่ยงร้านนี้ครับภูเรือโภชนา อยู่ติดกับปั๊มปตทภูเรือไป เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันก่อน เดี๋ยวขึ้นภูแล้ว กับข้าวมาสองอย่างแล้วกะหล่ำปีผัดน้ำปลาแล้วก็ต้มยำปลาคัง เดี๋ยวขาดปีกไก่ทอดน้ำปลาอีกอย่างหนึ่ง นี้กินก่อนครับเดี๋ยวสลับกันป้อนข้าวมาเบล ถึงแล้วทางเข้าภูเรือนี่ปากทางมีเซเว่นมีโลตัสมีบิ๊กซีใครขาดเหลืออะไรก็มาแวะซื้อครับ ไป เดี๋ยวต้องไปลุ้นดูก่อนไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมเพราะว่ามาเบลยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ต้องดูครับแล้วแต่อุทยานว่าเขาเข้มงวดแค่ไหน ก็ไปลุ้นดูครับ
หลบอะไร
ทางเข้าครับ ภูเรือ อุทยานแห่งชาติภูเรือนี่ตรงนี้มี เทศกาลโบฤดูหนาวเหมือนในนิทานของมาเบลเลย นี่คริสต์มาสภูเรือครั้งที่สิบโอ้ยแดงทั้งลานสวยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แวะมาเที่ยวขอไปกางเต็นท์ก่อน นี่ครับ
มีไดโนเสาร์ข้างบนด้วย
ทางขึ้นอุทยาน สามจุดห้า กิโล ด่านอุทยาน
ไดโนเสาร์ลงไปปั๊ม
อ่าเดี๋ยวลงไปติดต่อตรงนี้ก่อนครับ เอาไว้จอดได้เลย นี่ครับทางขึ้นอุทยานนะครับนี่เข้าเขตอุทยานมาแล้วก็ เป็นถนน ไม่กว้างสองเลน นี่ ขึ้นยอดภูเจ็ดกิโล คนเข้ามาดูครับลานกางเต็นท์หนึ่งของภูเรือ ก็เป็นที่สูงสูงแต่เขาก็ปรับระดับ ลดระดับกันไป ร่มรื่นครับต้นไม้ดีอยู่ ไม่เป็นดินแดงๆเหมือนพวกลานเอกชนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่า แล้วก็โซนนี้จะเป็นบ้านพักอุทยานด้วยครับ ทั้งบ้านพักให้เช่าทั้งบ้านพักเจ้าหน้าที่ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่มั้งนี่ โอเคเดี๋ยวเราวนออกไปดูลานสองต่อครับ นี่นี่ข้างหน้าอันนี้ลานหนึ่ง เป็นขั้นบันได เป็นลานแบบขั้นบันไดแล้วก็ นี่อันนี้ลานหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็โดนจับจองด้วยเต็นท์อุทยานครับ เป็นลานหนึ่งตรงนี้ แต่จอดรถค่อนข้างไกลจอดรถไม่ถึงเต็นท์ เดี๋ยวเราไปดูลานสองก่อนครับกลับออกไปทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปอีกลานสองอีกประมาณสามกิโล ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเราขึ้นไป ยอดภูอีกห้ากิโลครับ ผาหลนน้อย ไปขึ้นไปอีก ทางชัน เข้าเกียร์ต่ำ ชมวิวผาซำทอง แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกได้ด้วย นี่เดินไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเข้าทางป่านี่แหละ ไปไหมเดินป่าไหม
โยโน
อ่ะโนโนงั้นก็ไม่เข้า เต่านี่เป็นเต่าเลยโอ้ขับรถมุดอุโมงค์ ซอกเล็กนิดเดียว ต้องสวนกันไม่ได้ครับ ต้องรอกัน ตอนนี้ดูความสูงพันเมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วครับพันกว่า พันหนึ่งประมาณนี้ ก็อากาศเริ่มเย็นครับขึ้นมา แต่แดดร้อนอยู่ วิวครับอันนี้ทางลงไปลานกลางเต็นท์สองนะ
โอ้ โอ้
โอ้เห็นวิวข้างล่างสวยเลย วิวเห็นไกลมาก โอ้ยรู้สึกว่ามาเบล จะได้ ดี เอ็น เอ ป๊าป๊ามาเยอะครับชอบทางออฟโรดพอรถเขย่าแล้วสนุกหัวเราะ โอ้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 ย
เออเอ้ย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 
ดี เอ็น เอ ไอ้หนุ่มออฟโรดป๊าป๊ามาแรง เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปออฟโรด เอาให้หัวสั่นหัวคลอนกันไปเลย แล้วศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สอง ไปดูลานกลางเต็นท์ อันนี้ลานกลางเต็นท์มันลงมาในหุบนะ จะไม่สูงมากเท่ากับยอดภู ทางก็
ต้องหันมายิ้ม
พอได้ออฟโรดครับ เดี๋ยวอาจจะใส่เกียร์โฟให้ลุงได้ออกกำลังกายหน่อย
อ้าว
นี่ ถึงแล้วลานกลางเต็นท์
จอดรถตรงนี้เหรอ
โอ้ยเต็นท์อุทยานเยอะช่วงนี้เขากางรอนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราต้องดูก่อนครับจะเอาตรงไหน
เต็นท์ใช่เต็นท์ค่ะ
นี่ถ้ากางเอาใกล้มันก็ต้องกางตรงนี้นี่ถอยรถแล้วก็กางตรงตูดเต็นท์เลย ไปดูฝั่งฝั่งนู้นก่อน
ดูร่มๆได้
แล้วครับลานกลางเต็นท์สองดงสนจอดรถได้แค่นี้จอดถึงเต็นท์ไม่ได้แต่ก็ไม่ไกลมากครับ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้เดี๋ยวเลือกเอาริมเข้าไปชิดหน่อยจะได้เอาหาตรงที่เป็นร่มไม้ครับ ก็ไม่ถึงกับติดรถแต่ก็เดินไม่ไกลมากโอเคเดี๋ยวขอเดินสำรวจทำเลก่อนครับเดี๋ยวค่อยเลือก นี่ครับจัดการกางเต็นท์กาง tarp เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนมาคนก็ยังไม่เยอะมากตอนนี้ก็เริ่มมีสมาชิกเพื่อนๆมาแคมปิ้งกันเยอะขึ้น ก็ตอนมาก็รีบจับจองพื้นที่ครับรีบๆกางได้พื้นที่ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ครับ แดดไม่ร้อนแล้วเมื่อกี้แดดร้อนมาก โอเคเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับอันนี้เราเต็นท์แล้วนี่ได้ถอยหลังใหม่มาเลยนะวิดาวิดาลิโดเหมือนเดิมแต่ว่า รอบนี้มาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ขยายไซส์เพิ่มขึ้น อันนี้หันหน้าหันหน้าเต็นท์มาทางฝั่งนี้ครับแล้วก็ พาไปดูนี่อันนี้เรากาง tarp รอบนี้มาวิดาลิโดเซตครับทั้ง tarp แล้วก็เต็นท์นี่แล้วก็ กางข้างหลังด้วยเป็นพื้นที่ต่อเนื่อง connecting room กัน แล้วกางโต๊ะ นั่งเล่น อันนี้ เด็กก็ เล่นตะเกียงสนุก เห็นไหม ไม่ยอมปล่อยตะเกียงเลย อืม ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ มีคนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่ยังไม่ถึงกับแน่นมาก โอเคเดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงครับเหนื่อยมาก สามโมงสิบนาทีครับ จัดแคมป์เซตแคมป์โดยรวมเรียบร้อยแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนี่ก็ ตรงนี้นั่งเล่นแล้วตรงนั้นก็เป็นเต็นท์นอนครับถ้าเริ่มมีสมาชิกมาเพิ่มอยู่ข้างๆเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ครับรอบนี้เอาอันนี้มาครับเต็นท์ห้องน้ำจะเอามาให้มาเบลอาบน้ำอุ่นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็ได้อาบมีฝักบัวครับตรงนี้น้ำไม่ไหลลงไปหาใครครับมันเป็นแอ่งพอดีเราก็อาบตรงเนี้ย พื้นค่อนข้างแห้งครับน้ำน่าจะซึมลงดินไป แล้วก็เป็นพื้นหญ้ามีต้นไม้มีแอ่ง เดี๋ยวจะต้มน้ำอาบครับ เบล อยู่เต็นท์แล้วงอแงครับง่วงนอนนิดหน่อย ก็เลยพามาเดินเล่นนี่มาสำรวจ ด้านในลานกลางเต็นท์ข้างหลัง เป็นป่าป่า ป่าป่าปะ เออป่าป่า เหนื่อย เดี๋ยวเดินเล่นดูแล้วเดี๋ยววนกลับที่ที่เต็นท์เราแล้วครับ พามาเดินแก้งอแงนิดหน่อย ตรงนี้ก็มีคนเข้ามากางเต็นท์ ก็ปีกวิเวกดีครับแต่ว่าขนของไกลรถมาไม่ถึง ห้าโมงแล้วครับเดี๋ยวหนาวแล้วต้มน้ำให้มาเบลอาบ ห้าโมงยี่สิบครับ รถนักท่องเที่ยวเต็มลานแล้ว สรุปวันนี้ก็เต็มลาน คนเยอะครับ นี่ดู ตรงนี้เต็นท์อุทยานจองที่เต็มไปหมดแล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีคนนอนเท่าไหร่เต็นท์อุทยานส่วนใหญ่ว่างแต่ว่าลานที่นำเต็นท์มาเองครับเต็มแบบแน่นเลย ข้างในก็ยังพอมีที่แต่มันเดินไกลครับไม่ค่อยมีใครเข้าไป ประมาณนี้ครับรีวิวลานกางเต็นท์ภูเรือ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ประกอบอาหารครับตอนนี้ก็คือกฎใหม่ครับไม่ให้ทำอาหารโดยเฉพาะเตาถ่านที่มีควันเยอะตรงบริเวณกลางเต็นท์ ก็จะมาทำตรงนี้ครับหน้าห้องน้ำ แล้วก็มี ที่ตรงนี้นะทำอาหารแล้วก็กินตรงนี้ได้ด้วย ส่วนใครที่ทำเล็กๆน้อยๆมาม่าก็อนุโลมหน้าเต็นท์ได้ครับก็หน้าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับลานกลางเต็นท์สองตรงนี้จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ รับลง ตรง สันเขาฝั่งตรงนู้นครับ เราก็เรียบร้อยแล้วครับเต็นท์อะไร set up เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วครับแล้วก็อุ่นกับข้าวกินรอบนี้ไม่ทำกับข้าวครับ อุ่นกินแบบง่ายๆครับมื้อเย็นก็เอาข้าวกล่องที่ซื้อมาจากเซเว่นครับมาอุ่น ใส่กระทะใส่หม้อรวนๆนิดหน่อยพอร้อนครับก็อุ่นกิน ก็สะดวกดีครับเข้ากับกฎใหม่ของอุทยานด้วยที่ห้ามทำอาหารบริเวณเต็นท์อันนี้ไม่มีกลิ่นรบกวนแน่นอน สองทุ่มตรงครับไหนดูอุณหภูมิสิ อุ้ย สิบหกจุดห้า องศานี่เพิ่งสองทุ่มเองนะ ตอนเช้าจะเลขตัวเดียวไหมเนี่ยอยู่มาเบลยอมใส่เสื้อ กันหนาวหลายชั้นเลยใส่หมวกด้วยหนาว เอาทำกล้วยหล่นเดี๋ยวกล้วยเบรกแตก เป็นไงดู เด็กตัวกลมแน่นเลย <laughs> ใส่ขนเป็ด เอ้ยเดี๋ยวนอนแล้วนะ อีกแล้วครับ การละเล่นทุกครั้งที่มากางเต็นท์ก็คือ เขย่าเชือก เออเออเอาอีกแล้วเขย่าเชือกเสาเต็นท์อีกแล้ว อือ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  เอาเต็นท์พังแล้วมาเบลไหนน้องคนไหนมาเที่ยวคนเนี้ยเหรอ น้องคนนี้ชื่ออะไร มาเบลแล้วให้เปิดกล้องถ่ายใคร ให้ถ่ายมาเบลเหรอ เดี๋ยวมาเบลจะไปกลับไปดูย้อนหลังใน YouTube ใช่ไหม เออ สองทุ่มครึ่งครับอันนี้กำลังใกล้จะนอนแล้วมาเบลก็พามาเล่นอันนี้เรียกว่าอะไรนะ ชวนมาเล่นอันเนี้ยเล่มเนี้ยเรียกว่าอะไร
เพชรจับคู่
โอ้
แพะแกะ
Busy Book ใช่ป่ะเขาเรียก Busy Book อ่านี้นี้
เออบีซีบุ๊ก
อ้าว
อืมอืมตัวอะไร
แทนที่จะเล่นเองมาชวนป๊าป๋าเล่นซะนี่
ตัวอะไร ตัวอะไร
ก็สำหรับวันที่สองของทริปครับคืนนี้
นี่นี่นี่ดูนี่
เรากางเต็นท์กันคืนแรกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปเที่ยวกันแถวข้างล่างภูเรืออาจจะขึ้นออฟโรดไปภูภูโปกก็เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันต่อครับสำหรับคืนแรกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
มาเบลมาเบล bye bye ลูก
บ๊ายบายมาเบลบ๊ายบายก่อน
มาเบล bye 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 กล้องเลย
บ๊ายบา
bye bye
ยอ่ะบ๊ายบายยัง
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
ห่วงเล่นเนี่ยเออ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอืม
bye bye จุ๊บจุ๊บ